ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ไม่มันเหลือไปเห็นพอดีจริงๆเราไม่ไม่ได้อยากอ่านหรอกแต่เหลือไปเห็นพอดีครับ นี่เราจะเหินใช่ป่ะเออกูกด บี ยังวะ นี่เราจะเหินครับ <laughs> แล้วกูจะเหินครั้งแรกในชีวิตโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ฮัลโหลครับ
ครับผม
เคยเหินตรงนี้ป่ะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ
ใช่ผมเหินมาแล้วมันคว่ำรถพังเลย
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
มีกล่องซ่อมป่ะครับ
พี่เปาเหรอครับเนี่ย มีมีครับ
พี่เปาเองครับต้องฝึกเยอะๆนะครับการเหินเนี่ยครับมันต้องแบบ
ใช่ผมก็เพิ่งหัดเหมือน
ระวังนิดนึงครับ ใช่ครับต้องต้องโปรจริงๆอ่ะถึงจะเหินได้อะไรอย่างเงี้ย
ของพี่เปามีเกินอ่ะกัน
อะไรนะ เกินอะไรครับ โอ้ยพี่มีพี่มีพี่มี
อ๋อเมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้ผมกีบให้สองไงมันเกินไม่เป็นไรครับ
พี่ไม่ได้ขอพี่ไม่ได้ขอเลยพี่มาบอกเฉยๆว่าควรขับยังไงไม่ให้เหินไง
อ๋อ พี่เปาบอกมีกล่องซ่อมไหม
อ๋อเปล่าเปล่าถามว่าเรามีหรือเปล่าว่าเห็นเราจอดอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อมีครับเพิ่งซ่อมไป
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อด็อกบาร์ครับผม
ด็อกบาร์ดีดีเย่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับขับให้มันดีๆหน่อยเนี่ยเนี่ยพี่จะดูเนี่ยว่าเมื่อกี้พี่คลองขับมาให้เราดูแล้วเราเหินเราเหินแล้วเราไอ้นี่ไง
ครับ
นึกออกไหม
โอ้ผมนี่เหินคว่ำรถแดงเลยเมื่อกี้เห็นเขาเหินกันเลยอยากลองมั่งครับ
อ๋อ อ๋อต้องฝึกเยอะๆครับผม
ครับขอบคุณครับพี่เปา
แล้วว่างนี้พี่จะสอนให้แล้วกันนะครับเจอกันครับผม
ได้ครับเจอกันครับ
<laughs> แล้วกูอย่างมึนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันเหินเอ้ย กด control รถมันจะลงกด shift กด control รถมันจะ shift รถลงใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะมันต้องกดยังไงวะเออไปเหินใหม่ไหมไม่เป็นไร ถ้าเราไปเหินใหม่เหรอนั่นนะ เออ เออประเด็นคือตอนนี้เราต้องไปเลเบลใช่ไหม เราต้องไปเลเบลเลเบลอยู่ตรงนี้ คือพี่ยังแบบยังใหม่อยู่กับไอ้พวกในนี้มากเลยเอ้ย โอ้ไอสัตว์เสา นั่นนะ มันยากมากเลยแชทเอาจริงๆปะคืออย่างอย่างเงี้ยพี่ยังไปเลเบลไม่ถูกเลยเนอะปะคือแบบ คือกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นเลยอะเนอะปะทั้งที่เลเบลมันอยู่แค่ตรงนี้เห็นปะ ยังไม่รู้เลยอะแชทมันยังแบบมันยากนะเว้ยเอาจริงๆว่าสำหรับคนที่แบบไม่เคยเล่นเลยนะคือพี่เป็นคนที่ไม่เล่นเกมมาต้องบอกก่อนนะครับเป็นคนที่ไม่เล่นเกมมาโอ๊ต ไอสัตว์ คือพี่เป็นคนที่ไม่เล่นอ๊อด โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าน็อตไอ้สัตว์หมุนไม่รู้คางเลยไอ้เหี้ย เอ้ยจริงมันจำทางยากมากเลยนะมันแบบแล้วมันก็ handle แบบมันแบบคุมรถยากมากเลยครับแชท พี่เปาพยายามเล่นอยู่ครับนี่คือเล่นเต็มที่แล้วนะเล่นที่แบบเท่าที่คนคนหนึ่งแม่งจะเล่นเกมได้เอาจริงปะ คือเต็มที่แล้วอะ เคพัง <laughs> สวัสดีเมลอนด้วยครับสวัสดีเมลอนด้วยครับ เนี่ยดูก่อนก่อนจะมาถึงอะเลเบลอะ อีเหี้ยทำไมคนอื่นเขามาง่ายจังวะ คือทำไมกูมาอยู่อยู่คนเดียวอ่ะ เขาขับกันง่ายมากแล้วกูขับยากยากเลยเฮียกูดู อา สามสี่ คนกูขนตูดกูลุก แป๊บนึงนะ กด control กับ shift เหรอบังคับกด control กับ shift ก็ช่วยเหรอครับแป๊บนึงนะครับ ถ้าเราตอนนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ชู อ๋อ control กับ shift ก็ต้องใส่ต้องแอบมาเล่นนะแชทเพราะว่าถ้าเล่นตอนเนี้ยเล่นต่อหน้าแชทมันกดดันไงมันเขิน ถ้าแบบเขาบอกห้ามใช้เบรกอะไรอย่างงี้ปะ ก็ประมาณนี้ปะปั๊มไดโนเสาร์ ประมาณนี้ จบเสร็จพี่จะสอนให้โอ้เมลอนขอบคุณครับ อ๋อกด control จะกดหน้าลงเหรอกด shift จะไอ้นี่โอ้โหมันขนาดมันแบบมันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เหรอ กด control จะกดหน้าลงกด shift จะยกหน้าขึ้นโอเค อ๋อก็กด shift เนาะ อ๋อยัด